ไหมคะ เขาต้องบู๊ต้องแบบ
ก็ประมาณนึงครับ
อืม
จริงๆแล้วผมไม่ได้ไป บู๊ไปอะไรเขาหรอกมันเป็นเรื่องราวของการเอาตัวรอดแล้วก็เรื่องของการ ใช้หัวใจอ่ะเพราะว่าด้วยความที่ตัวแสดงที่ผมรับเล่นเนี่ยตัววันชัยเขาเป็น
อ่า
อาชีพก็คือกู้ชีพเพราะเนี่ยเขาก็คือต้องเอาชีวิตตัวเองให้รอดแล้วก็ต้องพาคนที่อยู่รอบตัวเขาอ่ะไม่ว่าจะเป็นคนแบบไหนก็ตาม
อืมอืม
เขาก็จะเอาไปให้รอดให้ได้
อ่า
นั่นคือแนวคิดของตัวละครตัวนี้ในภาพยนตร์เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็คือเป็นเหมือนฮีโร่คนธรรมดาซึ่งไม่ได้มีพละกำลังหรือว่าไม่ได้เก่งเรื่องการต่อสู้อะแต่ว่าเขาสู้ด้วยการไม่ยอมแพ้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการฟิต แค่วิ่งอ่ะ ต้องออกกำลังกายวิ่งไม่ให้เหนื่อยเพราะจริงๆแล้วบางทีเราถ่ายทำกันกลางคืนอย่างเงี้ยบางทีถ้าเราไม่ฟิตจริงอะไรเงี้ย มันก็จะเห็นว่าเราโรยเนาะแต่ว่าในหนังมันต้องรู้สึกตื่นเต้นเหนื่อยได้แต่ว่า
อ่า
จังหวะการหายใจทุกอย่างมันต้องดูเรากำลังแบบเอาตัวรอดเรากำลังแบบพยายามแบบหนีตายกันอยู่อะไรเงี้ย
เรียกว่าอันนี้แบบพี่เวียหลังบ้านพี่เวียฟิตหนักมากเลยค่ะแบบทั้งวิ่งทั้งแบบ
ก็ประมาณก็จริงๆก็ออกกำลังกายอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ก็จริงๆแล้วพยายามพักผ่อนมากกว่านอนเยอะหน่อยก็ช่วยได้ครับ
แบบแต่ว่าเราไม่ได้แบบมีตาราง fix ว่ามันจะต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ขนาดแบบว่าไปแบบออกกำลังกายอะไรแบบจริงจังอะไรเงี้ยก็คือพยายามแบบ cardio บ้างแล้วก็พักผ่อนให้เยอะ
อืม
เพราะเวลาส่วนใหญ่เลี้ยงลูกสาว
ใช่ครับ
เลี้ยงลูกสาวเหมือน cardio ในตัวไหม
เออ
นะ
เลี้ยงลูกสาวเหมือน cardio ไปในตัว
เลี้ยงลูกเหมือน cardio ไปในตัวไหมคะ
ด้วยนะ
จับวิ่งจับ
ครับ
วิ่งไล่จับ
เออ
คอยดูว่ากำลังตอนนี้ลูกสาวกำลังเดินกำลังวิ่งกำลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ตอนนี้
happy เลย
ตอนนี้กี่ขวบพี่เวีย
ขวบ9 เดือน
เป็นยังไงคะขวบ9 เดือนนี้
ก
หลายคน็เขาอาจจะพูดว่าแบบวัยกำลังซนไหมหรือใด
เป็นวัยกำลังเรียนรู้
ๆอ่า
นะเรื่องซนไม่ต้องห่วงก็เป็นปกติของเด็กอยู่แล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็กำลังถือว่ากำลังจะเข้า2 ขวบ
เออ
ก็กำลังแบบ กำลังน่ารักแหละ
อ่า
กำ ลังฝึกพูดกำลัง เดินเก่งกำลังแบบเร็วอ่ะเราต้องคอยแบบ คอยดูตลอดเวลาครับ
เราทันเขาไหมคะเวลาแบบหันไปปุ๊บ
ทันบ้างไม่ทันบ้างแต่ก็ต้องพยายามอย่าให้คลาดสายตา
วิ่งแล้วหาย
ก็มี plan แบบว่าไปเที่ยวด้วยกันตลอดเลยครอบครัว
ใช่ครับส่วนใหญ่ถ้ามีเวลาว่างเราก็จะแบบเดินทางนะ เพราะว่าเราก็อยากจะให้เขาได้แบบมีเวลาได้ ต้องมีพื้นที่ให้เขาเพราะเดี๋ยวอีกไม่กี่ปีเองก็ต้องเข้าโรงเรียนแล้ว
อืม เรียน
ก็เป็นช่วงเวลาที่ จะได้อยู่ใกล้ชิดกันเป็นครอบครัวคือช่วงนี้แหละเพราะฉะนั้นก็เลยต้องพยายาม หาเวลาได้ทำกิจกรรมร่วมกันมากที่สุด
ตอนนั้นพี่เวียจะเหงาไหมอ่ะเหมือนแบบลูกจะไปโรงเรียนแล้วอ่ะเราจะเป็น
บ้านเรา
ก็คงก็
moment ที่เหมือนแบบไปเกาะลงเกาะที่โรงเรียนไหม
เออ
ผม
อ่ะ
คิดภาพไปไหม
ว่ายังไม่รู้เหมือนกันยังไม่ถึงเวลาอย่าเพิ่งไปรีบคิดเดี๋ยวจะแบบอะไรอะไรเงี้ยก็น่าจะ
เออเออ
ไม่รู้สิ <laughs> เออครับ
เราก็เป็นคนติดลูกสาวนะพี่เวียใช่ไหม
ครับ
ติดไหมใครติดใคร
พ่อติด <laughs> ผมว่าก็ ทุกทุกบ้านแหละเออลูกแบบ
เออ
ลูกเราเนาะเรา
เออ อันนี้แบบพี่มีการวางแผนไว้ไหมคะแบบโรงเรียนแผนการนั่นนี่แบบรอน้องไปโรงเรียนอะไรเงี้ยมีภาพใน
ก็ มีอยู่ครับก็คือตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบมองที่เรียนเอาไว้แต่ก็ยังไม่ได้แบบว่า ตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนอะไรเงี้ยแต่ก็ดูไว้แล้วครับก็อยู่ใน list แล้วก็เดี๋ยวค่อย รอน้องโตนิดนึงเราค่อยพาน้องไป visit school อะไรเงี้ยไปดูว่า เขาชอบแบบไหนถูกจริต แบบไหนเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
พี่มองไว้ว่าให้น้องอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่
ผมว่าก็น่าจะอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ แต่ก็จะพยายามหาโรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้านที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของพวกเราที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
นี่วางแผนจะไปเที่ยวไหนกันยังไงไหมคะเพราะบ้านเรานี่ทริปแน่น
ตลอดครับ
ทริปตลอดทริ
อยู่นะ
ตอนนี้ก็ยัง
ปแน่
แผนหน้ายังไงคะ
ครับยัง มีจริงๆมีอะแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบ ก็ไปตลอดแหละ <laughs> เอาเป็นว่าก็ฝากติดตามด้วยว่าจะไปเที่ยวไหนกันอีก
ถ่ายติดตามทริปตลอด
เนาะ
ดูทุกวันเออ
ครับผม
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ